เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมและพี่หอยนะครับ เราได้มีโอกาสไปเดิน เรียกว่าเป็น HIIT Walk ครับเราได้ค้นพบสูตรว่าถ้าเกิดว่าคุณเดินนะฮะ
ค่ะ
45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเต็ม ตามสูตร HIIT Walk 213 คือเดินปกติ เดินเร็วและเดินเร็วที่สุดเนี่ยน้ำหนักคุณจะลดเร็วมาก ถ้าเกิดคุณทำต่อเนื่อง
ใช่ครับ
5 วันเนี่ยนะฮะน้ำหนักจะลงหลายโลทีเดียว ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราจะทำเป็นประจำนะครับ เราจะเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวไทยมาร่วมเดินกับเราศึกษาวิธีเดินแบบ HIIT Walk 213 ให้คุณผู้ชมไปติดตามนะฮะว่าครั้งต่อไปที่ไหน เพราะหลายคนบอกว่าทำไมไม่ชวนเลยทำไมไม่บอกเราไปเดินเราปิดหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
นะให้เข้าไปที่ Facebook ของเรา HIIT Walk 213 ไปกดไลค์ เข้าไปที่ Instagram ของ HIIT Walk 213 และไปกด Follow นะแล้วคุณก็จะได้ทราบรายละเอียด เพราะว่าหลังจากนี้ไปเราจะชวนคุณมาเดิน burn เพลินด้วยกันทุกสัปดาห์นั่นเอง
ค่ะ
ใช่แล้วครับผม
นะครับ
นะคะ ก็ร่วมเดินกันนะ ออกกำลังนะ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเรา
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกด
เข่า
กดตรง
เลยครับ
ก็พอ
ลูกอะฮะ
กดเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับกด
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย